สวัสดีครับวันนี้อยู่ผมต้นนะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Need for Speed Underground ทู นะครับผมวันนี้เราอยู่กับรถ BMW i8 นะครับผมเป็นไงเหมือนจริงปะละเหยียดเคราคาไทยอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ล้าน ราคาไม่สำคัญ ความมันมันอยู่ในเกมเหยียดเคมา วันนี้เราจะเอาคันนี้ไปซิ่งกันนะครับผมท่านผู้ชม ไปกันเลยกับ BMW i8 ของเราจะแรงจะเร็วสักแค่ไหนเชียว มาตอนนี้เราอยู่ที่สนาม สนามอะไรไม่รู้นะแต่มันแข่งไปจาก ใต้ขึ้นเหนือเลยนะจังหวะนี้สนามของเรานั้นเรามาทดสอบ ความเร็วความแรงของ BMW i8 นะตอนนี้ก็ชนประตู เอาเอาชนกันมั่วกันไปหมดชนกรงเหล็กมั่วกันไปหมดจังหวะนี้ เราจะมาทดสอบว่า BMW i8 มันแรงมันแน่สักแค่ไหนเชียว เอาดิ เทอร์โบไป อ่าโอ้แรงใช้ได้ ไง มาเรสอง เดี๋ยวกดดูวิวข้างหลังโอ้ดูด้านหน้ารถสวยนะดูนะท่านผู้ชม ตอนนี้ถนนก็โล่งนะเวลาได้ประมาณตีห้าครึ่งนะครับผม แล้วก็ขี่ใส่เลนกลางไปจังหวะนี้ มา อ่าดิบดิบดิบมาดูความเร็วของมันนะสองร้อยกว่าเกียร์สี่ตอนนี้ น่าจะไม่เร็วเท่า แลมโบกีนี่ คันนั้นนะที่ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ก็ไปย้อนดูกันได้ โอเคมาไปต่อกันเลยยาเทอร์โบของเราต้องไปให้สุดดูวะ เรียวอิ้วโอ้โหชนมั่วกันไปทีเดียว อีมันตามหลังเรามาแล้ววะไม่ได้นะแบบนี้ BMW ของเรามันต้องแรงต้องเร็วสิวะ มา ดับเบิลยู ไอ แปด BMW i8 เราจะขึ้นเหนือกันนะครับผม ขี่ซอกแซกไปซอกแซกไปเราไม่รีบ อืม ตอนนี้เราก็น่าจะได้ถึงครึ่งทางแล้วนะ ของสนาม อืม นี่ตามตูดเรามาเรื่อยๆนายใจเย็นๆ ตอนนี้คู่แข่งของเราประชิดตูดเข้ามาแล้ว เราไม่พูดพร่ำทำเพลงกดเทอร์โบไปเข้าอุโมงค์ อุโมงค์ไปอย่างโอ้โหชนมั่วกันเลยทีเดียว มา เอาดี นี่ เราต้องเฉียดฉิวเพื่อเอาเทอร์โบคูณสองแล้ว โอเค บีบแต่เสร็จเราทำไมนายเราทำอะไรผิด ค่อยๆคุยกัน มาตอนนี้เราก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะ ตอนนี้ฝนก็ตกนะแม่งตกใส่แต่รถกูคันเดียวเย็ดเข้ <laughs> Need for Speed Underground ทู ของเรา มาถนนถนนมันจะโค้งเยอะหน่อยนะเว้ยทางขึ้นเหนือเรา อุ้ยอุ้ยตัวนี้ชนชนชนมั่วไปหมด มา เขาเฮ้ยมันตามตูดเรามาแล้วท่านผู้ชมทำไงดี นายชนะเราไม่ได้ดอกไอ้สอง ทางมันช่างคดเคี้ยวเหลือเกิน เราค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยวไป ตามทางของมัน มา อ่าโอ้โหโค้งหักศอกกันทีเดียวจะเข้าเส้นชัยแล้วพี่น้องท่านผู้ชม มากดเทอร์โบไปดิ BMW i8 ของเราต้องเข้าที่หนึ่งดิวะ ราคาแพงขนาดนี้ เราจะเอาที่สองที่สามที่สี่ไม่ได้ เฮ้ย กดเทอร์โบเข้าเส้นชัยจังวันนี้เรียบร้อยเข้าที่หนึ่ง เป็นไง สามนาทีสามสิบเจ็ดวินาทีโอเค เดี๋ยวเราจะไปทดสอบ ความแรงของเจ้าคันนี้ดูกันนะครับผมเดี๋ยวไปแข่งสนามทางตรงกันเลยไป มามาอยู่ในสนามทางตรงกันแล้วท่านผู้ชม อืมงานรถหุ่นยนต์โคตรเท่เลยยัดเข้ มาแล้วครับผมอยู่ในสนามทางตรง ดูซิรถคันนี้มันจะวิ่งไปที่เท่าไหร่ ยังไงดี มาตอนนี้สองร้อย สองร้อยยา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ โอ้สองร้อยเองเหรอ มันน่าจะวิ่งได้สักสามร้อยนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะ BMW i8 ของเรา เป็นไงท่านผู้ชมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม กับ BMW i8 ของเราโอเคบ๊ายบายไปละจุ๊บๆ